เราก็จะมาลอง test ระบบดูนะครับ ตอนนี้ก็รถก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยแล้วก็มี ต่อดัมนู่นนั่นนี่อย่างว่านะครับอ่ะมาดูระบบเกียร์ slow นะครับ เราก็จะลอง test นะครับ นี่คือ ลอง test เกียร์ slow ดู รถเป็นรถนาวาร่า NP 300นะครับ เป็นโมเดลตัวนี้นะครับ นี่ รถเดิมนะครับ คันนี้วิ่งมา200,000กว่าโลนะครับ น้ำมันไม่มี โอเคนะครับ เอาไงก่อน เราจะลองให้ดูนะครับนะ เราก็ขับปกตินะครับ เราไม่ได้ test อะไรยังไงนะครับ เราจะมาให้ดูนะครับ วิธีการเข้าเกียร์ slow นะครับ ตัวนี้เบรกมือเดิมๆยังใช้ได้นะครับ แล้วก็เกียร์ slow ผมเอามาซุกไว้ตรงนี้ข้างหลังนะครับผมเนี่ยด้ามเกียร์จะโผล่มาก็ค่อนข้างที่จะเบียดเบียดมือเบียดเบียดศอกหน่อยนะ แต่ว่าเวลาขับเราก็ไม่ได้เข้า slow เข้าออกเข้าออกประจำเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นก็ผมว่าแค่นี้ก็พอดี นะครับผมเวลาใส่ slow นะครับผมก็ ก่อนใส่ก็หยุดรถนะครับ แต่ตอนปลดก็ปลดได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวนี้เป็นนาวาร่า6เกียร์ สมมติว่าเราจะเข้าเกียร์ slow นะครับ เราก็จับยกได้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บมันก็จะยากยากหน่อยเบียดเบียดหน่อยนะครับ เฉพาะนาวาร่านะ เพราะว่าพื้นที่เขาแคบ ใจอ่ะอยากจะใส่แถวนี้แหละ แต่ผมดูแล้วมันไม่เรียบร้อยอ่ะ ผมชอบแบบรถให้มันแบบเดิมเดิม เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย คืออยากดูให้มันเรียบร้อยก็เลยแบบมาซุกไว้ข้างหลังหน่อยนะครับ แต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันเกียร์หนึ่ง ปุ๊บ อ่ะออกตัวไปนะครับ ความเร็วก็เริ่มขึ้นนะครับ มันก็จะช้าเห็นไหมครับ มันช้า นะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก อันนี้คือใส่ slow นะครับ มันจะวิ่งช้า อันนี้กรณีเราขับ slow 1 2 3 4 5ไม่ว่าจะเป็นรถคอกรถอะไรก็แล้วแต่ขึ้นเขาลงห้วยตัวนี้คือโอเคนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเวลาการมี slow อ่ะนี่เราเข้า slow อยู่นะเกียร์หนึ่งสมมติว่าเราขนของหนักๆนะครับ ออกตัวไป เปิดเกียร์หนึ่งเกียร์สองสมมติว่าเรากระดึบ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 ขึ้นมาจากท้องนาหรือออกจากไร่จากสวนจากขนของอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาเยอะๆแล้วนะครับ เนี่ยเกียร์สอง นะครับ เนี่ยเราก็ส่งคันเร่งไปนิดหน่อยปื๊ดเหยียบคลัตช์แล้วก็ปลดได้เลยปึ๊บปึ๊บนะครับ เราก็วิ่งต่อเปิดได้เลย ไม่ต้องหยุดรถนะครับ เนี่ยเราก็วิ่งต่อได้เลย ทีนี้ นะครับเราก็ใส่เลยเกียร์สาม การใส่ slow การวาง slow ที่ผมนะผมเน้นย้ำนะครับนะหนึ่งต้องไม่สั่นต้องทำความเร็วได้ไม่ดังนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับคันเกียร์ ดูความเร็วนะครับ อันนี้เราทดสอบให้ดูนะครับ บนถนนปิดเฉยๆนะครับ ครับ ไม่ดังไม่สั่นไม่หอนนะครับ สุด6เกียร์นะครับ นะ นะครับ เนี่ยเราทำให้ดูนะครับ เราไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับ นอกจากรถลูกค้าจะสมบูรณ์จริงๆเราถึงจะกล้าทดสอบให้ดูนะครับผม นี่ครับ ไม่ดังไม่หอนไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับวิ่งได้ปกตินะครับ ปล่อยมือยังได้ นะครับ โอเคครับลูกค้าทดสอบให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็รอลูกค้ามารับรถ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ โอเค ครับก็แสดงให้ดูนะครับว่า กำลังเหลือๆนะครับผมสบายมากก็เป็นข้อดีนะครับไม่ต้องเปลืองคลัตช์นะครับไม่ต้องเลียคลัตช์ ใช้ได้ทุกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสายรถคอกสายรถวัสดุสายอะไรคือใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อรถตู้รถแคมป์รถแคมเปอร์รถบ้านรถลากใช้ได้หมดนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมรับทำทุกอย่างนะครับคลิปเก่าๆก็มีลองเลื่อนดูได้นะครับสำหรับเกียร์สโลขอบคุณครับ